โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับรายการ Agenda Cast Gaming นะฮะ อ่า นี่เป็นรายการใหม่นะครับผม อ่า ผมเปลี่ยนช แนลใหม่แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Devil May Cry นะฮะ mission ที่หนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ เราเสียเวลานะ เราไปเล่นกันเลยครับ mission start นะฮะ mission ที่หนึ่ง นี่ก็เป็น mission ที่หนึ่งนะครับผม ไปครับ มาดูว่ามันให้เราทำอะไรบ้าง ให้เริ่มแรกให้เรากดเดินครับ เดินแล้วก็กด J ครับเพื่อยิงครับ ล็อกเป้า ยิงให้ครบห้าครั้งครับ มันมีเลขบอกอยู่นะ เอาไงอ่ะสามแล้วครับ สี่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 ห้าห้ายัง ห้าแล้วครับ โอเคครับ นี่ให้กด K จัมป์นะฮะ เพื่อจัมป์หลบกระสุนนะครับ มันให้จัมป์หลบกระสุน เฮ้ย เฮ้ยอ่า อ่าได้หนึ่งครั้งแล้วครับ โอเคครับ ไปครับ ชั่ว เชี่ย เชี่ย โดดหลบ มันไงล่ะไอ้สัส เฮ้อ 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 โอเคครับ สามสามนะฮะ เราก็รอนะครับ มันให้ทำสามครั้ง แล้วก็ให้สไลด์หลบนะครับ ครั้งนี้ให้เราสไลด์หลบกระสุนปืนมัน เชี่ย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  อย่างเงี้ยฮะ สไลด์หลบ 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 อืม อย่างเงี้ยครับ ให้สไลด์หลบนะฮะ สไลด์หลบย่อ ให้ทำสามครั้งครับ เร็วถึงวะ ไอ้เจ้าจ้า โอเคครับ เราทำครบก็จะกลับมาเป็น cutscene นะฮะ คือเป็น movie แหละนะครับ โอเคอย่าไปดูเลยฮะ นี่ให้เราฟันครับ กด combo I สี่ครั้งนะฮะ ฟัน ฟัน มัน ให้ฟันให้ครบสามครั้งนะครับ โอ้โดนเลย อืม ไงล่ะ โดนเลย นี่ให้กด อ่ะ อ๋อ เป็นท่าคอมโบครับ อันนี้เป็นกดหลังแล้วก็ตัวฟันนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ เราต้องเล็งก่อน เนี่ยฮะ มันจะได้อย่างเงี้ยฮะ หยุดนะเว้ยสัตว์อยู่ไหน เล่นกลัว โอ้ โดนฟัน แม่งคอมโบเยอะไอ้เหี้ย อืม คอมโบไอ้เหี้ย คอมโบ โอ้ย โดนฟัน หยุดนะไอ้เหี้ยไปไหนละ อ๋อ ฟันไม่โดนครับ ไอ้เหี้ยหลบ ได้หลบดี โอ้ย เล่นยากจริงๆเลย อืม ไม่โดนอีกอะ โอเค สองครั้งละ ครั้งเดียว นั่นละ ครบแล้วครับ ก็จะตัดเป็นมูวี่ไปนะฮะ ไม่ต้องดูครับ ตรงนี้มันให้เรากด L ว่าเรามือเราออกมาแล้วนะฮะ วิ่งไปหามันแล้วก็กด L นะ อย่างเงี้ยฮะ ปั๊มครับ มีสามครั้งครับ อะไรอะไร มือปีศาจกู อืมฮะฮะ อ่า อะไรครับ อืมจะเก่งจังอืมฮะฮะเก่งจังเหรอ เอาละอันนี้มันจะให้เราสู้แล้วนะฮะ สู้กับมันเลยนะครับ ทีนี้ เราก็สู้กับมันให้มันตายฮะ อ่า เออ อ่า อันนี้ ผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะอัพอะไรหมดแล้วนะครับ อ๋อ ไอเชี่ย ตายกูถึก มันนี่นะ มันนี่เลย เอ้ยเอ้ยฟัน เออดันข้อ งัดข้อ ไง มันนี่เลย ไปไหน แม่งไม่ถึง นี่จับแม่ง slam dunk slam dunk อ๋อ เป็นไง ครับแล้วก็เล่นสู้มันให้ชนะ อ่าผมเล่นจบแล้วก็ อันนั้นนะฮะ ก็โอเคถือว่าผ่านนะครับ ครับก็ใครอยากจะได้ save ผมก็นะฮะตามไปที่ เว็บในเน็ตเลยนะครับมันจะมี save ให้อยู่ ตายนะครับ มันก็ตายแล้วนะทีนี้ก็เรียบร้อยครับ โอเคครับแล้วก็ผ่าน mission นี้กันแล้วนะฮะ แค่นี้ฮะ mission ที่หนึ่งนะครับ อ่าฮะ นี่นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเล่นนะฮะก็ พูดกันบอกมาได้นะฮะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับทีนี้ก็ ขอบคุณนะครับก็ฝากติดตาม Channel Agent Agenda Cast Game ด้วยนะครับผมทีนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ